สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะพามาทำแกงคาเลเจ้า แกงกะหรี่ญี่ปุ่นเนาะ แต่ประเทศญี่ปุ่นเปิ้นฮ้องว่า แกงคาเล ใส่เนื้อวัวเนาะ ก็เดี๋ยวป้าดาวจะเอาหัวหอม เอามันอลูไปปอกกันเนาะ แล้วก็จะเอาเนื้อไปต้มไว้ ต้มเนื้อวัวให้มันเปื่อยก่อนเนาะ เนื้อวัวก็ใจประมาณสัก สามขีด สามขีดได้เกือบจะมาถึงสามประมาณสามขีดเนาะ สองขีดปลายผมซ้ำกันมาถึงสามขีดนะน้อยเดียว นิดเดียวอีกอะ แกงกะหรี่ญี่ปุ่นเจ้า แต่ประเทศญี่ปุ่นเปิ้นฮ้องเปิ้นฮ้องว่าเรียกว่าแกงคาเรเนาะ เนื้อจะเอาเป็นเนื้ออะไรอย่างก็ได้เจ้า เนื้อหมูก็ได้ เนื้อไก่ก็ได้ จะเอากุ้งก็ได้ เอาปลาหมึกก็ได้ แล้วแต่ แต่ป้าดาวสอบใจเนื้อวัวเนาะ เพราะว่าดั้งเดิมของเปิ่นแกง คาเลนี่มันจะใจเนื้อวัวเจ้า ต้มเนื้อวัวให้มันเปื่อยก่อน บนน่ะ ประมาณสี่สิบนาทีน่ะ ต้มเนื้อวัวนี่นะ ซิมดูว่ามันจะเปื่อยก็เพราะป้าดาวใจเนื้อเอ็นปีน่องเนาะ มันอลูหอมหัวใหญ่ แครอทปอกเรียบร้อยแล้วเจ้า ก็เดี๋ยวป้าดาวจะเอาไปคั่วเนาะ ใส่เนยลงไปเจ้า เนยขนมปังนี่แหละที่เอาทาขนมปังเนาะ เนี่ยกล่องมันเป็นแบบนี้เนาะ จะคั่วก็ได้บ่คั่วก็ได้เจ้าแล้วแต่ บางครั้งป้าดาวก็บ่คั่วเนาะ จะเทมได้เจ้ามันจะหกเนาะ คั่วเพียงหมาดๆ สูตรป้าดาวถ้าไผ่ดูจบทำได้เลยนะเจ้าสูตรนี่ เต็มกระทะ <laughs> โลดหม้อเนี่ย ก็เป็นอย่างเจ้า มันมีหม้อน้อยเนาะก็เดี๋ยวใส่หม้อน้อยต้มก็ได้ ถ้าสอบหอมหัวใหญ่ใส่เยอะๆเจ้าไปได้ป้าดาวใส่สามหัวนะ เนี่ยเจ้าถ้ามันยุบไปนี่แล้ว หอมมันค้านหอมนั่นกะ เนี่ยเจ้า มันมีสองเต๋าเนาะเอาใส่เลยป้าดาวต้มเนื้อเปื่อยแล้วเจ้าต้มเนื้อเกือบชั่วโมงเลย จะเทในน้ำจะหกกำเดียวก็เทเจ้า มันอาลูคั่วเรียบร้อยแล้วก็ตักใส่เลยเจ้า ต้องเหลือรอคนเนาะเนื้อมันเปื่อยกันนะ ต้มเนื้อ ละไว้นี่เจ้า แล้วนี่เขาก็ไปปอกมันอาลูมันอย่างเพื่อเช็ดเรียบร้อยก่อนเนื้อเปื่อยพอดีเลย ถ้าทำแกงนี่นะต้มเนื้อทิ้งไว้ ทีนี้ก็ไปปอกพวกมันพวกอย่างนี้กะ เดี๋ยวป้าดาวขอตักน้ำซุปออกน้อยหนึ่งเนาะ น้ำซุปเนื้อนี่แหละ ตักออกไว้บะเดียวทิ้งนะเจ้ากำเดียวถ้าน้ำในหม้อนี่มันแห้งเขาเอาเติมได้ ถ้าป้าเดียวกำเดียวป้าดาวจ๋าพวกมันก็ใส่มันจะมันจะอัน ท่วมเนาะ นี่ละเจ้า ตอนนี้กะเทใช้ได้เลย ถ้ามันตักออกหน้ามันก็จะร่วนร่นนะก็เดี๋ยวถ้ามันแห้งก็เอาเติมได้เจ้าเอาหน้าที่เขาเอาตักใส่นั่นแหละตักออกนั่นแหละ สูตรป้าดาวนี่นะถ้าทำแบบนี้นะ ถ้าไผ่ดูจบนะเจ้าทำได้เลย แต่ต้องไปเสาะซื้อก้อนคาเลมาก่อนเนาะ นี่เราเจ้าหน้ามันจะแห้งหันก็ กำเดียวมันก็ยุบเจ้า แต่ถ้าเวลาเขาใส่ก้อนคาเลมันก็จะอืด น้ำนี่ก็จะเติมเรื่อยๆเลย เอาก้อนคาเลใส่ถ้วยได้เลย เพราะมันเขาคั่วเรียบร้อยเนาะ กำเดียวเถื่อก้อนคาเลมัน มันสุก มันละลายก็มันสุกพอดีเจ้ามันอลู ต้องใส่ก้อน เนี่ยก้อนคาเลเนี่ยเจ้าต้องใส่เยอะๆ ใส่ให้มันจับๆ ถ้าอันมันจะบาอร่อยเนาะ จะใส่นิดเดียวมันได้นะ พอป้าดาวทำเนี่ยหม้อนี่กินได้สิบคนเนี่ย อันนี้คือซีอิ๊วญี่ปุ่น ตามหลักซีอิ๊วญี่ปุ่นต้องใส่เจ้า ใส่นิดหนึ่ง แล้วก็ใส่เกลือ เนี่ย เจ้าผังใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเค็ม เขานี่ก็ละหม้อแกงมาได้แล้วนะ ต้องมันคน เนี่ย คนไปเลยๆเนี่ย คนเอาจนก้อนคาเลมัน ละลายอะเจ้า คนเอาจนสุกน่ะ บ่ต้องกลัวมันเละเจ้า ถ้าอันก้อนคาเลมันจะติดหม้อ ติดก้นหม้อนี่เจ้า บ่คนมาได้ ต้องมันคนนะ เวลาใส่แล้ว ก้อนคาเลเวลาละลายแล้ว ถ้าเขาบอกคนมันมันก็จะไปติดก้นหม้อ เนี่ย แครอทหอมหัวใหญ่ ถ้าชอบกินใส่เยอะๆได้ มันอารูน้อยๆก็ได้ กันเดี๋ยวถ้ามันเย็นแล้วนะเจ้าป้าดาวจะก็จะตักเข้าใส่ถุง เป็นถุงเป็นถุงใส่ตู้เย็น ของที่ใส่หอมหัวใหญ่เนี่ยมันจะเสียง่าย เอาไว้ตั้งนอกมาได้เจ้า ตกผูมาเนี่ยมันก็จะส้มทันทีเลย จะเปรี้ยวทันทีเลย แกงก็จะเสียไปอีกอะ เนี่ย ต้องคนไปเรื่อยๆเจ้าเนี่ย แกงมันเยอะเจ้าใส่หมดเลยสองกล่องเนาะคาเล สองกล่องนี่เจ้า <laughs> เนี่ย ใส่หมดเลย คราวนี้ก็คนต่อ มันบาดใจหาเพชรนะเจ้า ก็เดี๋ยวต้องเอาพริกป่นเข้าใส่น้อยหนึ่ง จะไปใส่เยอะ เพราะว่าคนในบ้านบางคนบอกกินเผ็ด แต่ถ้าเขาสอบเผ็ดกำเดียวเขาลาดเข้าแล้ว เขาเอาไปใส่ทีหลัง พริกป่นนั่นนะ เอาไปใส่ในจานข้าวเขามัน ในหม้อนี่ก็จะใส่นิดหนึ่งอีกก็จะใส่มาเยอะ ป้าป้าเปิดบอกกินเผ็ดเนาะ แต่เผ็ดเกินมันก็ไปเปิ้งนะเจ้าแกงเนี่ย ต้องเผ็ดแบบจะลำจะลำมาเจ้า แค่นั้นอ่ะ มันจะว่าเผ็ดจนหูห่าหูห้ามันจะอันนะ อันนั้นมันจะสูตรเป็นละเจ้า <laughs> แต่มีนะเจ้าเผ็ดขนาดนั้นนะ เปิดก็ทำขายกันเนาะ มีกะเปิดเอาพริกก็ใส่นั่นแหละ พริกป่นนี่แหละ ถ้าจะใส่พริกป่นก็ใส่ไปนิดหนึ่งเจ้า บ่ควรใส่เยอะ สักครึ่งจ้อนชาก็พอ เพราะว่าคนในบ้านบ่กินเผ็ดเนาะ กำเดียวเขาก็ไปอันใส่ในจานเจ้า ใส่ในจานเข้าเขาอะ ถ้าสอบเผ็ดนั่นนะ คราวนี้ก็คนให้เข้ากันเนาะ ห้ามใส่น้ำปลาเด็ดขาดเลยนะเจ้า ถ้ามันจืดขอให้ใส่เกลือ ถ้าไผ่มีโซยุญี่ปุ่น ซีอิ๊วญี่ปุ่นเจ้า ควรใส่นิดหนึ่งเนาะ ถ้าบะหมี่ก็เอาซีอิ๊วขาวแทนก็ได้นิดหนึ่ง แต่ขอให้เน้นเกลือเจ้า เพราะว่าในคาเล่หันมันก็บะจืดละอีเนี่ย จะไปให้มันเค็มนะ เวลามันเหลือในหม้อมันจะเค็ม เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าแกงคาเลหลาดเข้ามาหนึ่งจาน ป้าดาวเอาเข้าแค่ทัพพีเดียวเนาะเอาคาเลเยอะๆนี่เจ้าเวลาเขาสอบเพชร ใส่พริกป่นไปอีกนิดนึงก็ได้ ถ้าเอาใส่ในหม้อละออนมันจะกินมาได้ บางบ้านมีละออนมีผู้สูงอายุ ทำกันดูเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้าป้ากันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามฮือป้าดาวด้วยเนอะจำได้ผ่านคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ